สีรีิข์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากหกข้อทปิกวันนี้ฝากเงิน2,40 0 0 0บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทร,รัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออสอให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1.85%ต่อปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายเดียดการฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารนครสงเคราะนะครับออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีเงินฝากออมทรัพรย,ยดพ์ดอกเบีย้ยสูงนะครับดอกเบีย้ย1.85%ต่อปีตัวแคมเปญน,นี้นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับโดยรายละเอียดนั้นนะครับมีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบีย้ย1.85%นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง500บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีกรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0บาทอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ1.85%ต่อปีทั้งจำนวนกรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า2 0 0 0บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจํานวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับระเก์และเงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับหรือยกเว้นพนักงานพนักงานสัญญาจ้างลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้เปิดบัญชีเงินฝาก1นลายต่อ1บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมจ่ายดอกเบี้ยง,งวดบัญชีนะครับวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมของทุกปีนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธานาคารเท่านั้นสรับเปิดนะครับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกันอ่ะลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับทกสอดอกเบีย้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นอ่ากรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊ก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขขตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่ะนะปึ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับเพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยงเงินฝากกับทางทออสอน,นทออสอนะครับแล้วก็เขาจะได้ติดต่อกลับมานะครับ ให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จําเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะคานวณดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับเงินต้น2,40 0 0 0บาทนะครับดอกเบีย้ย1.8 5จํานวนวันที่ฝาก365วันดอกเบีย้ยที่ได้รับ4,440บาทนะครับรับอัตราดอกเบีย้ยนีไปเลยแต่ดอกเบีย้ยยังไม่ต้องถูกหักภาษีนะให้จ่ายเพราะยังไม่เกินนะครับดอกเบีย้ยงไม่เกิน2 0 0 0 0บาทรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น2 4 0 0 0 0บาท บวกดอกเบีย้ย4 4 4 0บาทเป็น2 4 4 4 4 0บาทรับไปเลยนะครับก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออ,อสอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะห้ามพลาดเด็ดขาดมีอัตราดอกเบี้ยดีๆนะครับมาพูดคุยกันเดี๋ยวเราผัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะกันไป ฝากด like, กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่เล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกรันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ3พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรืยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงน้นอย่างนี้นะครับ จำมาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำมาไว้นะครับ สแกน q ิวอา e โค้อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น รูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจ้าบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ